아, 저를 위해서 박수 주시는 모든 분들 임피리얼 마스터 빨리 가시기 바랍니다. <laughs> 예, 인사드리고 가겠습니다. 임피리얼 마스터 최규정입니다. 제가 불과 몇 개월 전에 이 자리에서 임피리얼 마스터 승급식을 했습니다. 어, 그런데 오늘 이제 열다섯 번째 임피리얼 마스터 승급식이 이루어지는 영광스러운 자리입니다. 이런 자리에 제가 환영사를 할 수 있다는 게 제 개인으로도 굉장히 영광입니다. 오늘 이 애터미 석세스 아카데미에 참석하신 모든 분들 진심으로 환영합니다.
ใจจริ งค่ะ
임페리얼 마스터 되신 분들 보면은 부러우시죠?
พอเห็นคนที่จะกลายเป็น Imperial รู้สึก
부러우면 좋은 겁니다.
อิจฉาใช่ไหมคะ
근데 많은 분들이 우리 성공자들을 보면서 아, 저 사람은 정말 특별한 능력이 있을 거야 라고 하는 그런 생각들을 많이 하고 계시는 것 같아요.
แต่หลายคนนะคะก็จะคิดว่าเอ้ยหรือเป็นเพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษหรือเปล่าถึงสามารถกลายเป็น Imperial มากอ่า Master ได้
또 애터미에 또 동행하게 하던 상태이기 때문에 아, 나도 과연 애터미에서 성공할 수 있을까? 임페리얼 마스터 나도
แล้ว ฉันเนี่ยจะกลายเป็นคนสำเร็จได้เหมือนกันหรือ
혹시 임페리얼 마스터에 나는 갈 수 있겠다고 생각하시는 분, 이러면 제가 회의를 할 필요가 없는데요.
เปล่า ใครคิดว่าสามารถเป็นได้แน่นอนนะคะไม่งั้นผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดวันนี้แล้วนะคะถ้าเกิดทุกคนคิดว่าเอ่อมั่นใจ
우리 표창기 때 이야기를 생각을 해보시면
เหลือเกินว่าเป็นได้นะคะ
여러분들이 아마 용기가 없던 분들, 희망이 없던 분들, 뭐야, 나도 임페리얼 마스터 될 수 있겠네, 이런 생각을 하실 겁니다. 저는 애터미를 만나기 전에
ถ้าทุกคนมองผมแล้วเนี่ยคนที่เหมือนไม่มีความหวังหรือไม่มีความกล้าเนี่ยก็น่าจะรู้สึกขึ้นมาได้ว่าเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ
식당에다 납품하던, 옛날에는 이런 물건을 납품하던 사업을 했습니다. 예, 요렇게 생겼습니다.
ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่อย่างนี้ นะคะ
제가 사업하다가 일곱 번을 망해가지고요, 빚이 십억 원이라는 큰 돈을
ผมเนี่ยทำธุรกิจมาล้มเหลวเอ่อเจ็ดครั้งนะคะมีหนี้สินมากมาย
는데 그 돈을 갚으려고 했던 것이 식당에다가 어, 식자재를 납품하던 일을
ค่ะทำงานร้านอาหารนะคะทำร้านอาหารเสร็จก็เหมือนเอาของมาขายแบบเนี้ยค่ะ
했었습니다. 사실 열심히 일을 하긴 했지만 그 큰 빚을 갚을 수 있는 길은 없었습니다.
แล้วกลายเป็นว่ามีหนี้สินมากมายจนไม่มีทางที่จะสามารถปลดหนี้
여러분들 생각에
ได้เลย
남편분이 사업을 하다가 일곱 번을 망하고 빚이 십억 원이 지게 되면 혹시 데리고 사실 분 계신가요? 그래도 제가 생각에는 데리고 살 것 같습니다. 네가 성공하는 그날까지 한번 버텨보자, 이런 분도 계실 건데, 예.
สักครู่นะคะเสียงมันหาย
여하튼 저는 <laughs> 잘 살고 있습니다. 아, 제가 거래하던 많은 식당들이 있었는데요. 그 중에 오리탕집이 망합니다. 아, 이분이세요. 아까 무대에 올랐던 분인데 오 번 사업자이신 박정수 임피리얼 마스터십니다. 저분 식당만 망한 게 아니에요. 어떤 분들이 그러더라고요. 제가 안 좋은 재료를 납품해가지고 망했다는 그런 루머를 자꾸 하시는데, 제가 저는 좋은 재료 납품했습니다. 근데 왜 저 집이 망했냐? 저 집만 망한 게 아니고요. 그때 당시에 제가 살고 있는 지역 옆에 조로 인플루엔자라는 병이 생겨서 날개 달린 걸 먹으면 사람이 죽는다. 이제 그걸 음식으로 해서 먹으면 죽는다는 그런 소문이 있었죠. 그러다 보니까 날개 달린 것을 취급하던 모든 식당들이 다 문을 닫습니다. 손님이 와야죠. 손님이 오질 않으니까.
ค่ะตอนนั้นนะคะก็เริ่มมีโรคระบาดนะคะเกี่ยวกับเอ่อ
그래서 저 오리탕 집을 내놨죠. 이제
เป็นเหมือนไข้หวัดนกนะคะก็คือถ้าเกิดใครทำอาหารเกี่ยวกับ
내놨는데 제가 근데 제가 생각해보면
สัตว์ปีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเจ๊งหมดเลยค่ะ
오리탕 사장님 참 잘했어요. 예, 저 오리탕 집이 잘 망했잖아요.
แต่พอผมคิดไปเนี่ยตอนนั้นโอ้
지금의 회사가
ก็ดีแล้วที่เจ๊งค่ะเพราะว่าถ้าเกิดตอนนั้นผมไม่เจ๊งเนี่ยก็คงไม่ได้มาเจอกับโทมี่ค่ะ
아마 잘 망했죠. 예, 참 말이 이상하죠. 저희 해놓고 보면. <laughs> 근데 저 오리탕 사장님, 사장님이 저한테 전화가 온 거예요. 새로운 회사 세미나가 있는데 와서 한번 들어보라고 합니다. 그래서
ค่ะแล้วก็คนรู้จักนะคะก็เลยโทรมาเนี่ยมันมีบริษัทใหม่นะคะกำลังจะจัดสัมมนาเนี่ยมาฟังด้วยกันไหม
세미나를 할 수 있는 곳이 어디서 하자고 물어봤더니요. 오리탕집서 한대요.
ก็เลยถามว่านะคะเนี่ยเขาจะไป
이게
จัดสัมมนาที่ไหน
우리 가격 매너됐기 때문에 어떤 테이블을
นะคะคำตอบคือบอกว่า ไปเอ่อเข้าร่วมที่
옆에다 쌓아놨습니다. 그 상태에서 어, 저희가 세미나를 했는데
ร้านแกงเป็ดค่ะ
ใหม่โอวัลตินซีโร่ อร่อย ไม่เติมน้ำตาลทราย ไม่มีคอเลสเตอรอล ลองเลย
호텔이나 이런 곳에서 하는 게 맞지 않아요?
ค่ะปกติถ้าเกิดเราพูดว่าสัมมนาเนี่ยเราก็คงนึกถึงสถานที่แบบโรงแรมถูกไหมคะ
왜 망할 거겠어요? 망한 집에서 시-, 세미나를 하게 되면 그 회사가 과연 성공할 수 있을까라는
พอเห็นสภาพสถาน
생각이
ที่เนี่ยผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะแล้วบริษัทนี้มันจะสำเร็จได้หรือเปล่า
깜짝 좋았대요. 제가 저 그날 했는데요. 아, 아마 오늘 오신 분들 중에도 그럴 거예요. 오늘 임페리얼 마스터 승급식 있는데 가서 한번 드러나 보자 해가지고 끌려오신 분들도 있을 겁니다.
ค่ะคิดว่า วันนี้นะคะก็คงมีบางคนนะคะถูกลากมาว่าเออเนี่ยวันนี้มันมีพิธีขึ้นตำแหน่งเนี่ยมาเป็นเพื่อนหน่อยแบบนี้ใช่ไหม
예, 근데 오늘 여러분이 저같이 운명의
คะ
저도 그냥 아무 생각 없이 저 자리에 참석을 했는데 그날
ผมก็เหมือนกันค่ะเมื่อก่อนเนี่ยก็มาแบบไม่ได้คิดอะไรมีคนชวนมาก็มาค่ะ
승급식 참가하는 참가자들이 앉아 그런데 회장님이 첫 번째 강의가 끝나고 십 분 쉬었다가 하시겠다고 합니다. 두 번째 강의가 있다고 하니까 그날
ค่ะตอนนั้นนะคะท่านประธานเนี่ยก็บรรยายคาบแรกไปเสร็จแล้วนะคะก็พักสิบนาทีแล้วถึงจะบรรยายคาบถัดไปค่ะ
정상적인 사람들은 한 두 시간 정도 세미나 하면요 바쁘다고 다 갑니다. 개인 일정들이 있으니까. 근데 그날 그 몇 명이 남았었습니다. 그 몇 명을 데리고
ค่ะซึ่งปกติแล้วเวลาผมไปงานสัมมนานะคะพอสองสามชั่วโมงแล้วเนี่ยคนก็จะกลับกันหมดแล้วค่ะแต่กลายเป็นว่าสัมมนานั้นนะคะ
호텔에 네 시간을 회장님이 너무 대단한
มีคนอยู่ไม่ไปไหนเลยค่ะคาบแรกจบก็ยังนั่งอยู่ค่ะ
저는 참 이 남아있던 분들 대단하다.
ผมก็คิดในใจว่าคนที่นั่งอยู่เนี่ยโห
그래도
สุดยอดเลยอะไม่ไม่หนีไปไหนเลยนะคะ
회장님 같은 끝까지 정신의 열정이 있는가라고 생각을 해봤는데 나중에 알고 보니까 저만 망한 사람이 아니었고 이 앉아있던 분들이 망했어요.
ตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนมี passion ใช่ไหมคะมีความมุ่งมั่นเงี้ยแต่พอมารู้ทีหลังก็คือที่เหลือเนี่ยก็เป็นคนที่เจ๊งเป็นคนที่มีหนี้เหมือนผมหมดเลยนะคะ
왜 앉아있었던 거예요. 근데 제가 추리를 해보면 저 회장님이 망하기를 가장 크게 망했습니다. 그러니까 망하신 분이 망한 집에서 망한 사람들 앉아놓고 지금의 애터미 이야기했습니다. 그러니까 그때 당시에
ค่ะกลายเป็นว่านะคะท่านประธานก็เป็น
싸고 사기고 애터미 하는 사람들이
คนที่เจ๊งมาก่อนเหมือนกันนะคะคนที่นั่งอยู่ก็เจ๊งนะคะแล้วก็เราก็มาประชุมกันในร้านแกงเป็ดที่เจ๊งค่ะ
제정신이 아니었던 거예요. 보여줄 회장님이 워낙
บริษัทของเราเริ่มต้นแบบนั้น จริงๆค่ะ
저희 애터미에 대한 그 믿음이 확실하시기 때문에 그 이야기를 본인이 머릿속에 있던 얘기를 막 아주 확신 있게 말씀을 쉬지 않고 다다다다다다 하시니까 처음 오신 분들이 또 이런 이야기했어요. 사기꾼 같다고요.
ค่ะด้วยความที่ท่านประธานเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากเลยแล้วก็เขาเห็นภาพชัดใช่ไหมคะเวลาเขาอธิบาย
충분히 이 대 이야기를 들을 그때 당시 하셨던 이야기가
เอ่อ เกี่ยวกับธุรกิจหรือบริษัทเนี่ยเขาอธิบายได้โหลื่นไหลมาก
지금의 애터미 이야기를 지금 모습을
จนทำให้คนที่มาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ไอ้นี้นักต้มตุ๋นแน่นอนนะคะแม่งพูดเก่งอะไรขนาดนี้
거의 대단하죠. 예. 근데 애터미밖에 없었어요. 십억 원을 갚을 방법이.
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีทางเลือกนะคะเพราะว่ามันมีแค่โทมี่เท่านั้นนะคะที่จะสามารถทำให้ผมเนี่ยปลดหนี้ได้
저만 그런 게 아닙니다. 그래서 회사가 살아야 저희가 살 수 있다는 것을 알고 있었기 때문에요. 사실 사업자로 일을 했지만 회사의 일을 더 많이 했습니다. 초창기 멤버들은. 회사가 생존해야 되고요. 왜냐면 직원이
จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงแรกนะคะแทนที่เอ่อสมาชิกเอ่อช่วงก่อตั้งเนี่ยเขาจะทำธุรกิจนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทำ
지금은 아주 어마어마한.
ทำงานเหมือนเป็นพนักงานซะมากกว่าค่ะเพราะว่าจะต้องทำให้บริษัทอยู่ได้ก่อนนะคะในช่วงแรก
근데 저희 두 분이셨어요. 회장님하고 회장님 남동생. 회장님 동생은 뭐 월급 좀 안 줘도 되니까 두 분이 전체 직원 다였어요.
ตอนนั้นนะคะพนักงานของบริษัทออโทมี่มีแค่สองคนเท่านั้นก็คือท่านประธานกับน้องท่านประธานค่ะ
근데 생각해보세요. 직원이 두 명이에요.
คิดดูนะคะมีพนักงานสองคน
제가 어, 익산에 살고 있을 때 하는 신규분들이 뭐라고 하면 본사를 한번 가자고 합니다. 저 본사
ค่ะตอนนั้นเนี่ยผมก็แนะนำสมาชิกใหม่นะคะสมาชิกใหม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูบริษัทกัน
본사 사무실이 지금 애터미 파크에 있는 것처럼 그렇게 멋있는 게 아니었어요.
แล้วตอนนั้นนะคะบริษัทอะโทมี่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้เท่เหมือนอะโทมี่พาร์คแบบนี้นะคะ
그래서 그런 붙여가지고 에이포에다가 애터미라고 써가지고 붙여가지고
เราก็มีแค่แบบออฟฟิศเล็กๆแล้วก็มีกระดาษ
어떻게
เอ สี่ แปะไว้นะคะว่าสำนักงานใหญ่อะโทมี่มีแค่นั้นเอง
신규분들이 갑니까? 안 간다고 하죠.
จริงๆค่ะ
그걸 데리고 갈 수가 없었어요.
ผมก็เลยไม่กล้าพาไปจริง
그런 환경에서도 저희가 일을 해냈습니다. 또
ๆแม้ว่านะคะในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแบบนั้นนะคะผมก็ทำแบบจนมาถึงวันนี้ได้ค่ะ
저기 나와 있는 그 초창기 멤버들이에요. 그날 망한 매운탕집에서 어디 갈 데가 없어가지고
ค่ะตอนนั้นนะคะสมาชิกก็คือคน
앉은
ที่ไม่มีที่ไปอะค่ะมารวมกันที่ร้านแกงเป็ด
제일, 제일 좌측이 임페리얼 마스터니, 예, 가운데 있는 분이 사 번 김성일 임페리얼 마스터니, 오 번이 제가 망한 매운탕집
นี่นะคะ ก็ Imperial นะคะเบอร์สามเบอร์แล้ว ก็
사장님 박종수 임페리얼 마스터니, 육 번이 박영옥 임페리얼 마스터입니다. 그 다음에 칠 번 누구예요? 제가 럭키 세븐입니다. 일곱 번 망해서 일 번 받았습니다.
ผมเนี่ยรหัสเจ็ดนะคะ ทุกอย่างเจ็ดหมดเลยนะคะเจ๊งก็เจ็ดครั้งนะคะ
저희 제 품도 두 가지가 있습 니다.
แล้วก็ได้เบอร์เจ็ดมานะคะ
화 장품 과
lucky seven นะคะ ตามฉายาที่เขาพูดกันเลย
헤 모힘 은 지금 육십 호지만 그땐 삼십 호였습니다. 그럼 가격이 두 배로 올라야 되는 데
ค่ะเฮโมฮิมนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็ยังแค่สามสิบซองเท่านั้นนะคะ
가격 은
แม้ว่าตอนนี้จะหกสิบซองค่ะ
이게 바로 입 니다. 이제
แล้วก็นี่จะเป็นเครื่องสำอางนะคะ
오 늘 처음 오신 분들, 오늘 이 자리에서 여러분의 운명이 바뀔 수 있습니다. 여러분이 앞으로 십육 호, 십칠 호, 십팔 호,
อยากจะบอกทุกคนนะคะคนที่มาครั้งแรกนะคะว่าโทมี่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลย
일 호 그 다음에 임페리얼 마스터가 되실 분들이 오늘 이 자리에 오신 겁니다. 오늘 오신 이 시간 절대 놓지 마시고
อยากจะให้ทุกคนนะคะ อย่าทิ้งโอกาสดีๆแบบนี้ไว้นะคะทุกคนสามารถกลายเป็น
여러분의 운명을 여러분 의 가족 을
Imperial ได้ทุกคนเลยค่ะ
바 꿔 주는 그런 분들이 되었으면 좋겠습니다. 오늘 오신 모든 분들 진심으로 환영합니다. 감사합니다.
ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะจากใจจริง
네,한 분 한 분을